สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LK Auto Trade Premium Used Car ค่ะ วันนี้มาบอกข่าวดีค่ะ เฮียเล็กแจ้งมาเลยค่ะว่า รับซื้อรถยุโรปทุกๆรุ่น ปีใหม่ไม่น้อยให้ราคาสูงอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ Mini Cooper Bentley Porsche นะคะ หลาย ๆ ยี่ห้อเลย เรารับซื้อและให้ราคาสูงอย่างแน่นอน ท่านไหนที่มีปัญหาติดไฟแนนซ์สามารถเข้ามาคุยกันได้เลยที่นี่รับเคลียร์ให้ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังเป็นโชว์รูมที่ให้บริการในการจำหน่ายรถนะคะ ยุโรปทุกๆ ยี่ห้อเลย สามารถเข้ามาชมได้เลยเป็นรถสภาพดี แล้วก็ราคาดีด้วยให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบริการรถสไลด์ที่ไปส่งให้กับลูกค้าได้ทั่วประเทศไทยอีกด้วย ท่านไหนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อนะคะ หรือว่าต้องการที่จะมาจำหน่ายรถของคุณ แลกเปลี่ยนรถนะคะ ตอนนี้ที่นี่บริการอย่างครบวงจรให้ลูกค้าทุกๆท่าน และแน่นอนว่าให้ราคาสูงและซื้อรถในราคาที่รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ